ไม่มีอะไรดีไปกว่าปากแดงๆใช่ไหมสาวๆ ดูดีนี่จูลี่ แต่การเพิ่งทาลิปใหม่ๆก็เป็นปัญหาได้ ไม่มีใครมองอยู่ใช่ไหม ไม่มีรอยเลอะเลย ตอนกินข้าวก็เช่นกัน อย่าให้โดนริมฝีปาก เยี่ยม เออ จูลี่ เอ้ย อะไรอะนั่น ฮันน่าหรอ มันคือหนังยางสำหรับการท้าทายต่อไป พยายามเอามันออกจากหน้า โดยไม่ใช้มือเลย ใช้แค่กล้ามเนื้อใบหน้าก็พอ บ้าจริง พวกเธอดูตลกมากเลยอะ มาสิ เจ้าหนังยาง ขยับสิ หนังยางของจูลี่กำลังขยับ แต่มันติดอยู่ที่ปาก จูลี่กำลังนำอยู่ แต่น่าเศร้าที่หน้าเธอเริ่มเลอะแล้ว เร็วเข้าฮันน่า เธอทำได้ เธอเกือบได้แล้วจูลี่ เหลือแค่เอามันออกจากริมฝีปากล่าง เกือบแล้ว เยี่ยม เธอทำได้ ฉันพอได้แล้วใช่ไหม เหนื่อยจัง และนั่นสภาพของเธอตอนทำได้แล้ว เอ่อ จูลี่ โอ้ เย่ เยี่ยม เธอไม่รู้ตัวเลย เพื่อนรักก็ต้องจับมือกันใช่ไหม แต่ครั้งนี้ดูซับซ้อนหน่อยๆ ทีนี้ก็หมุน ระวัง ฉันอยู่ใกล้สระว่ายน้ำมากเลย ฉันก็ไม่อยากตกลงไปเหมือนกัน จับแน่นๆนะจูลี่ นี่ต้องอาศัยความแข็งแรงของนิ้วก้อยจูลี่เลยล่ะ ทำนิ้วให้แข็งแรงไว้ ตาเธอแล้วฮันน่า หมุนไป ว้าว รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย ฉันไม่ไหว นิ้วมันลื่น ไม่ ฮันน่า บอกแม่ฉันด้วยว่าฉันรักแม่ ฉันตกลงไปแล้ว ยังไม่ตาย นี่คือการหงายหลังของแท้สินะ ฉันไปจากตรงนี้ดีกว่า ฉันอ่านหนังสือเตรียมสอบมาทั้งคืนเลยอะ นี่มันหนายิ่งกว่าดิกชันนารีซะอีก เราจะทำเสร็จในหนึ่งชั่วโมงได้ไงเนี่ย ดูเหมือนว่านิกจะตื่นเต้นน่าดู มันต้องยากมากแน่ๆเลย เริ่มทำเลยแล้วกัน ข้อสอบปรนัยเหรอเนี่ย ฉันตื่นเต้นจนแทบลืมไปแล้วว่าชื่อตัวเองสะกดยังไงอะ ไม่นะ แบบนี้มันแย่จริงๆนิกดูไม่ตื่นเต้นอะไรเลย เขาจะช่วยแบ่งคำตอบให้ได้ไหมนะ ฝันไปเถอะยายขี้โกง เปล่าแอบดูสักหน่อย ทำยังไงดีอะ โอเค โอลิเวียใจร่มๆก่อน ทำไมเขาเขียนคำตอบเร็วเงี้ย ว้าว ไม่ได้ผลแฮะ แต่ยังไงก็ต้องเอาคำตอบให้ได้ เฮ้ย นิก คิดว่านายจะทำให้เสร็จภายในเจ็ดวินาทีได้ไหม เธอไม่รู้ซะแล้วว่าฉันน่ะฉลาดแค่ไหน ว้าว เขามั่นใจเหลือเกินว่าจะทำได้อะ ไม่รู้หรอกว่าเขากาผิดหรือถูก แต่อ่านเร็วมากจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย ดูเหมือนเขาอาจจะทำทันนะเนี่ย นี่ไง ดูสิ ฉันเสร็จแล้ว ตอบครบทุกข้อเลย สมใจเธอหรือยังล่ะโอลิเวีย และในที่สุดฉันก็จะได้ลอกคำตอบสักที แบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลย ตอนที่หัวเขาไม่บังอยู่อะ อย่าฟ้องครูเลยนะ โถ่เอ้ย ฉันก็แพ้สายตาอ้อนวอนอย่างนี้ทุกที ทีนี้ก็ทางสะดวก โอเค ดูเหมือนฉันก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน ขอบใจที่ให้ความร่วมมือนะนิก คุณครูคะ พวกเราเป็นทีมเวิร์กที่เยี่ยมมาก เฮ้ย โอ้ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ดูเหมือนนิกกำลังซ้อมเสิร์ฟลูกบอลอยู่ ช่วยเก็บบอลให้หน่อยได้ไหมงั้นฉันจะให้เวลาเธอเจ็ดวินาทีแล้วกัน ส่งหมวกนั่นมาเลย โถ่ย มันไม่พอดีกับหัวฉันเลยอะ เธอไม่รู้เทคนิคการใส่ต่างหาก ต้องแช่ลงไปในน้ำก่อน แล้วเธอก็ค่อยสวมเข้าไป มาแล้ว โอ้โอ เฮ้ย ดูเหมือนจะได้ผลจริงแฮะ เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว แต่เจ็ดวินาทีของเธอหมดไปแล้ว ไปเก็บบอลให้ฉันได้ยัง จะโดดแล้วนะ นี่ไงนิกลูกบอลนาย แต่ต้องมาหยิบเองนะ หลงกลฉันจนได้ การได้เอาคืนนี้ช่างหอมหวานจริงๆ พร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยัง อืม ฉันเลือกใบซ้าย เอาล่ะ เริ่มกันเลย อืม เสียใจด้วยนะโอลิเวีย เธอก็รีบไปซ่อนสิ หนึ่ง สอง เออ ไม่มีเวลาให้คิดนานนะ รีบๆซ่อนไปเถอะ ไม่นะ เท้าโผล่ออกไปตั้งเยอะ น่าจะซ่อนหลังอะไรที่มันสูงๆหน่อย เท้าโผล่อีกแล้วเหรอ งั้นถอดรองเท้ามาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้น่าจะดีนะ ไม่อะ ฉันไม่น่าจะเข้าไปได้ ถ้าอยู่ตรงนี้โอลิเวียจะเห็นไหมนะ นี่น่าจะใช้ได้ อ้าฮ่า สิบ พร้อมยัง ฉันจะไปหาแล้วนะ อืม เธอน่าจะอยู่ใต้นี้นะ ไม่เหรอ เฮ้ย นั่นเท้าเธอนี่ใช่ไหม คิดว่าซ่อนเนียนแล้วเหรอแคลร์ จับได้แล้ว อะไรกันน่ะ นี่มันแค่รองเท้าเปล่าๆนี่ ทำฉันโกรธแล้วนะ ต่อให้ซ่อนดีแค่ไหน ฉันก็จะหาให้เจอจนได้ เธอเลยฉันไป โดยที่ไม่เห็นฉันเนี่ยนะ วันนี้ฝุ่นเยอะชะมัดเลย เอ้อชิว โอ้ย หัวต้องโนแน่ๆเลย นี่เธอแอบอยู่บนเพดานตลอดเลยเหรอ โห ฉันต้องเป็นคนหาล่ะ อย่าซ่อนยากนักนะแคลร์ โอ้ย ไม่เห็นจะมีมุมเหมาะๆตรงไหนให้ซ่อนเลย ตรงนี้ได้ไหมนะ ไอ้ปลาบ้านี่ เร็วๆสิจะหมดเวลาแล้วนะ คิดสิแคลร์ คิด รู้แล้ว แปด เก้า สิบ อยู่นี่หรือเปล่าแคลร์ สงสัยต้องทำความสะอาดซะหน่อย ตรงนี้ล่ะ จะอยู่ใต้นี้ได้ไหมนะ อะไรจะหาที่ซ่อนเก่งขนาดนั้น โอ๊ย ขาฉัน เว้ย เก้าอี้ปีศาจกำลังจะจับฉันไปกินแล้ว ไม่ใช่หรอก นี่แคลร์เพื่อนรักของเธอเองไง ไม่ตลกนะ เล่นบ้าอะไรก็ไม่รู้
แต่งหน้าด้วยมือข้างเดียวมันยากนะ แต่ทั้งสองจะใช้มือของตัวเองช่วยกันและกัน อันนี้ฉันเปิดฝาเองได้ เห็นไหม แต่พวกเธอต้องเลือกแล้วล่ะว่าใครจะได้ใช้กระจกก่อน ฉันขอส่องด้วยคนได้ไหม ฉันยังปัดมาสคาร่าไม่เสร็จเลย แต่ฉันยังไม่ได้ทาลิปที่ปากเลยนะ เอาไปเลยอลิสทาลิปให้ฉันด้วยได้ไหม ทำไมจะต้องใช้กระจกล่ะในเมื่อมีอลิสอยู่ข้างๆแต่คิดดูอีกทีแล้ว อย่าขยับไปมาสิแคลร์มันเลอะไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เอาน่าตั้งใจหน่อย ดูเหมือนเธอจะทาเลอะเทอะเกินไปแล้วนะ เอามานี่เลย นี่มันเหมือนตัวตลกชะมัด ตอนที่ฉันปัดมาสคาร่าให้ก็อยู่นิ่งๆนะ โอ๊ย อุ๊ปส์ มีบางอย่างบอกฉันว่าแคลร์นั้น บางทีควรใช้กระจกน่าจะดีสักกว่านะ แคลร์เธอทำอะไรกับหน้าฉันเนี่ย ใช้อายแชโดว์น่าจะช่วยได้นะ โอเคทาอายแชโดว์เยอะมาก เรียบร้อย ฉันบอกแล้วว่าเธอจะต้องดูดีแน่ๆเธอเป็นผลงานชิ้นเอกของฉันนะอะไรน่ะเธอจะให้ฉันออกจากบ้านด้วยสภาพแบบนี้หรอ ไม่นะ จอนนี่นาต้องไปแล้ว โว้ว วันนี้เป็นวันที่เหมาะสำหรับช้อปปิ้งเลยล่ะ เชือกรองเท้า โอ๊ย ถ้ามีใครสักคนล้มอีกคนก็จะล้มไปด้วย ผูกเชือกรองเท้าก่อนดีกว่าไหมแคลร์ โอเคมาทำด้วยกันเถอะ โอเคเอาเชือกข้างหนึ่งไขว้กับอีกข้างแบบนี้ แล้วก็เริ่มผูกปมได้เลย ดึง ต่อไปก็ผูกเป็นหูกระต่าย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเราทำได้เยี่ยมไปเลยล่ะว่าไหมเพื่อน